แล้วรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
ก่อนเลยฮะเอาก่อนเลย
อ้าว
ได้ผมก่อนก็ได้
อ่ะน้องมาร์คก่อนน้องมาร์คก่อน
โอเค
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบมันมีพิธีเปิดมันเหมือนเป็นแบบว่า เหมือนให้เรารู้แล้วอะว่ามันใกล้จะเริ่มต้นแบบจริงๆจังๆแล้วก็ดีใจมากวันนี้ที่ทุกคนมาโอ้โหแสดงความยินดีเยอะมากครับดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆครับ
เออ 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 เอออ่ะพี่เห็นพี่วีบ้างพี่วีบ้าง
อ่ะได้ ก็ดีใจเช่นกันครับบอกว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ได้บวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้แบบแม้ที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยบวงสรวงมาก่อนก็ถ่ายเลยอะไรเงี้ยก็ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอามันยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นเกียรติมากพอสมควรนะมีหลายๆคนมาร่วมงานความยินดีอะไรแบบนี้ด้วยก็นั่นแหละมันรู้สึกถึงพลังครับผมดีใจฮะพร้อมค่ะ
อืม เอออ่ะพร้อมพร้อม
ครับก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าการบวงสรวงเนี่ยก็เป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งว่าซีรีส์เรากำลังจะมาแล้ว
เออพูดเหมือนกัน
ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนได้มาพบปะกันเยอะขนาดนี้นะครับ
เตรียมมาปะเนี่ย
แล้วก็เตรียมตัวที่จะเตรียมดูซีรีส์เรา
เอออะไรหลายๆคนเขาค่อนข้างจะคาดหวังกับเวอร์ชันยาวของกลรักรุ่นพี่เออส่วนตัวเรา อยากมีอะไรอยากจะบอกไหมคะว่าแบบเออมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะได้ก็ส่วน
อ่ะ
อ่ะไล่มาอย่างเงี้ยเลย
ต้องอ่านได้
อ่ะไล่
ไม่รู้
เลย
แล้วกัน
ว่าใครจะเริ่ม
เออเออ
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านบทอ่ะ มันรู้สึกว่ามันดีอ่านบทก็สนุกแล้วแต่ว่ามันด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเรื่องนี้ไงมันจะดู
อ่า อ่า
bias
อ่า
ไปหน่อยก็เลยแบบว่าไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันจะมีแบบจิตใจที่เข้าข้างฝั่งตัวเองไหมก็อยากให้ทุกคนรอดูไปด้วยกันดีกว่าแบบตัดสินไปด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าคาดว่าดีมาก
อ่า เออ เอออ่ะในมุมของพร้อมเวลาที่เห็นเขาในแสดงอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกไงมันดีกว่าเดิมไหม
ผมรู้สึกว่าดีกว่าเดิมมากๆเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมากกว่าเดิม แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันพร้อมแล้วก็ลงตัวมากกว่านั้น แต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่พี่หยิ่นบอกนะครับอยากให้ทุกคนรอดูซะมากกว่า
เออ
ไม่กล้าตัดสิน
เอออ่ะพอเป็นภาคยาวแล้วตัวของ น้องมาร์กเองก็ต้องมีความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนาะเออยังไงคะเรา แบ่ง time zone กันยังไงบ้าง
ดามโซนอะ
วันคู่วันขี้อะไรเงี้ย
ไม่ทำโซนเลย
เออเหรอ
แล้วก็มีแบ่ง3คนนะเช้าเย็น
เอ้
อะไรครับเนี่ย
เช้าเที่ยงเย็น
ยอ่ะเลยยังไง
ไม่ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็นซีรีส์เต็มเนี่ยเราได้รับหน้าที่ในการเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับซีรีส์มากขึ้น ตอนนี้เราได้อิสระในการทำได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวบท
เออ
เรื่องตัว character เรื่องตัวอะไรมากขึ้นแล้วก็เรื่องต้องบอกว่าเยอะกว่าภาคซีรีส์กุดอยู่แล้วครับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องที่มาที่ไปเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มาทำการบ้านกันมาเวิร์กช็อปกัน
อืม อ่าซีรีส์กุด
แล้วก็เรื่องราวต้องเยอะเยอะกว่าซีรีส์กุดแน่นอนอยู่แล้วอะ
หรือแม้กระทั่งนี่ไงตาสัญลักษณ์เขาก็เป็นคน
ใช่
เฮ้ย
ออกแบบ
ใช่
ขึ้นมาเอง
นี่อวยเขาเหรอนี่เธออวยเขาอยู่เหรอ
เขาเป็นคนออกแบบนะ
ไม่ก็เหมือนว่ามีการเข้าไปส่วนร่วมของการเป็นซีรีส์ไงใ
อ่าอ่า อ่า อ๋
ก็
ช่
อ
เลยแบบ
ผมติดขัดอะไรเนี่ย
เอออ่ะคุณวอคุณออกแบบตาโลโก้มหาลัยเหรอคะ
ใช่พยายามทำเพราะว่ามันอยู่มอขอนแก่นไงผมก็เลยดูมองว่าเอ้ย
อ่า
โลโก้เก่ามันยังไม่ได้สื่อถึง
อืม
มอขอนแก่นเท่าไหร่ผมก็เลยแบบขอเปลี่ยนออกแบบโลโก้เองก็บอกพี่ฤทธิ์ว่าผมขอออกแบบเองดีกว่า
เออ มันมีความหมายอย่างไรตรงนั้น
คือด้วยความเป็นสัญลักษณ์คือตรง ขอนแก่นเนี่ยมันเป็นพระธาตุสามแก่นนะครับแล้วก็เฮ้ยเราจะทำยังไงเราจะเอามาใส่ทั้งรุ่นเลยไม่ได้
จะเอามาทั้งดุนก็ไม่ได้
ไม่ได้มัน
ผมก็เลยจะ
มันก็ต้อง
มันก๊อปเกินไป
ทำให้มันเป็นแบบว่ามีกลิ่นอายอะไรนิดนึงแล้วก็ความเป็นวิศวะอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาใส่ให้มันเป็นโลโก้
อ่าอ่ะคุณพอ
ให้มันดูมีเอกลักษณ์
คุณมีส่วนร่วมอะไรบ้างเขาทำโลโก้คุณทำอะไร
เขาทำโลโก้แล้วเขาทำอะไร
พูดได้อะพูดได้ปะ
เฮ้ย
พูดได้หรือเปล่า
อ้าวผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะ
เฮ้ยมีเหรอมีเหรอ
เอา
พูดอะไร
เป็นว่าผมมีส่วนร่วมเหมือนกันแต่ยังไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ครับ
หรอเออฉันรู้แล้วว่าเป็นเพลงแหละใช่ไหม
ได้
เอ้า
เฮ้ย
มันไม่เหลืออะไรแล้วพร้อม
เฮ้ยคุณขนาดนั้นเหรอ
เอาเหรอมันโป๊ะเหรออ่ะ
ไม่ กล้องมันกล้องไอ้พร้อม
อ๋ออ๋อกล้องเป็นพร้อมเป็นคนถ่ายเหรอ
ทีมกล้อง ใช่ ใช่
ใช่ผมเป็นคนถ่ายทุกอย่างเลย
เฮ้ย
พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
พูดได้แล้วใช่ไหมโอเคครับก็
เออเออพูดไปเถอะ
ผมนะครับเป็นมีส่วนร่วมนะครับในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
อ่าอ่ะคุณหยินล่ะครับคุณมีส่วนร่วม
ส่วนร่วมอะไรคะน้องยิน
ผมมีส่วนร่วมในการ
ให้กำลังใจ
อะไรทำอะไร ทำอะไร
ไปแสดงซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ
<laughs> ก็ เพียงเท่านั้น
เออเออเพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่รอดเนอะตรงนี้อ่ะฝากหน่อยสิเรื่องนี้ที่คนรอคอยเขาแบบทำไมเขาต้องเปิดมาดูซิเออ
ก็ที่แน่ๆผมว่าทุกคนมันเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาจริงๆอะไรนะจากว่า นักแสดงก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบลายเดิมเนาะแบบเป็นคนเดิมๆแล้วทุกคนก็คือเขาเรียกว่าไงสนิทกันมากขึ้นตลอดเวลาแบบแก๊งเพื่อนจริงๆอะไรครับก็นั่นแหละอยากให้ดูความสัมพันธ์ที่มันสนุกแบบว่าทุกคนสนิทกันจริงๆแบบไม่ใช่แค่แบบผ่านกล้องหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีมากๆนะฮะก็อยากให้คอยติดตามนะครับผม
ช่องทางไหนคะช่องทางไหน
VTV ครับผม
เอออ่ะคุณบอกคุณเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรคะ
เอ้า
เมื่อกี้เหมือนคุณกำลัง
เออนิดนึง
แล้วโดนขาด
อ๋อผม มีอะไรติดฟันผมก็เลย ไม่ใช่
รู้ได้ไง
ก็ ผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนรอคอยแล้วก็ตัวนักแสดงเองก็รอคอยครับ
อืม
ก็ลองจากอวตารก็กลรักรุ่นพี่
เฮ้ย
<laughs> ที่
เฮ้ยเกมแรงนะ
ที่รอนาน
เค็มแรงมากเลยนะ
รอนาน
เรื่องถึงความนานไม่ได้หมายถึงรายได้
ผมเข้าใจ feel
อ๋อ
แฟนคลับอวตารเลย
อ๋อ
ต้องรอมาก็อยากให้ทุกคนได้ดู
อ่า
มันใกล้เข้ามาแล้วครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ได้ดูพวกเราแสดงได้ดูนักแสดงทุกคนแสดงแล้วขอให้สนุกไปกับมันครับ
อ่า อืม
คาดหวังแค่นี้
อืม
ครับ
ครับก็
โอเค
ผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับทั้งแฟนคลับของเราแล้วก็ที่ไม่ใช่แฟนคลับหรือใครเปิดได้ผ่านมาเจอนะครับก็อยากให้ไปดูเพราะว่าในเรื่องเนี่ยคนที่แบบไม่เคยดูก็เข้าใจได้เหมือนกัน
เออ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะนะครับที่ VTV ครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
ก่อนเลยฮะเอาก่อนเลย
อ้าว
ได้ผมก่อนก็ได้
อ่ะน้องมาร์คก่อนน้องมาร์คก่อน
โอเค
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบมันมีพิธีเปิดมันเหมือนเป็นแบบว่า เหมือนให้เรารู้แล้วอะว่ามันใกล้จะเริ่มต้นแบบจริงๆจังๆแล้วก็ดีใจมากวันนี้ที่ทุกคนมาโอ้โหแสดงความยินดีเยอะมากครับดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆครับ
เออ เออ เอ อ่ะพี่หยิ่นพี่วีบ้างพี่วีบ้าง
อ่ะได้ ก็ดีใจเช่นกันครับบอกว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ได้บวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้แบบแม้ที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยบวงสรวงมาก่อนก็ถ่ายเลยอะไรเงี้ยก็ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอามันยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นเกียรติมากพอสมควรนะมีหลายๆคนมาร่วมงานความยินดีอะไรแบบนี้ด้วยก็นั่นแหละมันรู้สึกถึงพลังครับผม
อืม เอออ่ะ
ดีใจฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อม
ครับก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าการบวงสรวงเนี่ยก็เป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งว่าซีรีส์เรากำลังจะมาแล้วนะครับก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนได้มาพบปะกันเยอะขนาดนี้นะครับ
เกียบมาปะเนี่ย
แล้วก็เตรียมตัวที่จะเตรียมดูซีรีส์เรา
เอออะไรหลายคนเขาค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเวอร์ชันยาวของกลรักรุ่นพี่เออส่วนตัวเรา อยากมีอะไรอยากจะบอกไหมคะว่าแบบเออมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะได้ก็ส่วน
อ่ะ
อ่ะไล่มาอย่างนี้เลย
ต้องอ่านได้
อ่ะไล่
ไม่รู้
เลย
แล้วกัน
ว่าใครจะเริ่ม
เออเออ
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านบทอ่ะ มันรู้สึกว่ามันดีอ่านบทก็สนุกแล้วแต่ว่ามันด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเรื่องนี้ไงมันจะดู
อ่า อ่า
bias
อ่า
ไปหน่อยก็เลยแบบว่าไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันจะมีแบบจิตใจที่เข้าข้างฝั่งตัวเองไหมก็อยากให้ทุกคนรอดูไปด้วยกันดีกว่าแบบตัดสินไปด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าคาดว่าดีมาก
อ่า เออ เอออ่ะในมุมของพร้อมเวลาที่เห็นเขาในแสดงอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกไงมันดีกว่าเดิมไหม
ผมรู้สึกว่าดีกว่าเดิมมากๆเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมากกว่าเดิม แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันพร้อมแล้วก็ลงตัวมากกว่านั้น แต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่พี่หยิ่นบอกนะครับอยากให้ทุกคนรอดูซะมากกว่า
เออ
ผมไม่กล้าตัดสิน
เอออ่ะพอเป็นภาคยาวแล้วตัวของ น้องมาร์กเองก็ต้องมีความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนาะเออยังไงคะเรา แบ่ง time zone กันยังไงบ้าง
ดามโซนอะ
วันคู่วันขี้อะไรเงี้ย
เรื่องงามโซนเลย
เออเหรอ
แล้วก็มีแบ่ง3คนนะเช้าเย็น
เอ้
อะไรครับเนี่ย
เช้าเที่ยงเย็นเลย
ยอะไรยังไง
ไม่ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็นซีรีส์เต็มเนี่ยเราได้รับหน้าที่ในการเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับซีรีส์มากขึ้น ตอนนี้เราได้อิสระในการทำได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวบท
เออ
เรื่องตัว character เรื่องตัวอะไรมากขึ้นแล้วก็เรื่องต้องบอกว่าเยอะกว่าภาคซีรีส์กุดอยู่แล้วครับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องที่มาที่ไปเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มาทำการบ้านกันมาเวิร์กช็อปกัน
อืม อ่าซีรีส์กุด
แล้วก็เรื่องราวต้องเยอะเยอะกว่าซีรีส์กุดแน่นอนอยู่แล้วอะครับ
หรือแม้กระทั่งนี่ไงตาสัญลักษณ์เขาก็เป็นคน
ใช่
เฮ้ย
ออกแบบ
ใช่
ขึ้นมาเอง
นี่อวยเขาเหรอนี่เธออวยเขาอยู่เหรอ
เขาเป็นคนออกแบบมานะ
ไม่ก็เหมือนว่ามีการเข้าไปส่วนร่วมของการเป็นไอซีรีส์ไงใช่
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
ก็เลยแบบ
ผมติดขัดอะไรเนี่ย
เอออ่ะคุณวอคุณออกแบบตาโลโก้มหาลัยเหรอคะ
ใช่พยายามทำเพราะว่ามันอยู่มอขอนแก่นไง ผมก็เลยดูมองว่า
อ่า
เอ้ย โลโก้เก่ามันไม่ได้ยังไม่ได้สื่อถึง
อืม
มอขอนแก่นเท่าไหร่ผมก็เลยแบบขอเปลี่ยนออกแบบโลโก้เองก็บอกพี่ฤทธิ์ว่าผมขอออกแบบเองดีกว่า
เออ มันมีความหมายอย่างไรตรงนั้น
คือด้วยความเป็นสัญลักษณ์คือตรง ขอนแก่นเนี่ยมันเป็นพระธาตุขามแก่นนะครับ แล้วก็เฮ้ยเราจะทำยังไงเราจะเอามาใส่ทั้งรุ่นเลยไม่ได้
จะเอามาทั้งดุนก็ไม่ได้
ไม่ได้มันจะ
ผมก็เลยจะ
มันก็ต้อง
มันก๊อปเกินไป
ทำให้มันเป็นแบบว่ามีกลิ่นอายอะไรนิดนึง
เออ
แล้วก็ความเป็นวิศวะอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาใส่ให้มันเป็นโลโก้
อ่าอ่ะคุณพอ
ให้มันดูมีเอกลักษณ์
คุณมีส่วนร่วมอะไรบ้างเขาทำโลโก้คุณทำอะไร
เขาทำโลโก้แล้วเขาทำอะไร
พูดได้อะพูดได้ปะ
เฮ้ย
พูดได้หรือเปล่า
อ้าวผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะ
เฮ้ยมีเหรอมีเหรอ
เอา
พูดอะไร
มีเหรอ
เป็นว่าผมมีส่วนร่วมเหมือนกันแต่ยังไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ครับ
หรอเออฉันรู้แล้วว่าเป็นเพลงแหละใช่ไหม
ได้
อ้าว
เฮ้ย
มันไม่เหลืออะไรแล้วพร้อม
เฮ้ยคุณขนาดนั้นเหรอ
เอาเหรอมันโป๊ะเหรออ่ะ
ไม่ กล้องมันกล้องไอ้พร้อม
อ๋ออ๋อกล้องเป็นพร้อมเป็นคนถ่ายเหรอ
ทีมกล้อง ใช่ ใช่
ใช่ผมเป็นคนถ่ายทุกอย่างเลย
เฮ้ย
พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
พูดได้แล้วใช่ไหมโอเคครับก็
เออเออพูดไปเถอะ
ผมนะครับเป็นมีส่วนร่วมนะครับในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
อ่าอ่ะคุณหยินล่ะครับคุณมีส่วนร่วม
ส่วนร่วมอะไรคะน้องยิน
ผมมีส่วนร่วมในการ
ให้กำลังใจ
อะไรทำอะไร ทำอะไร
ไปแสดงซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ
<laughs> ก็ เพียงเท่านั้น
เออเออเพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่รอดเนอะตรงนี้อ่ะฝากหน่อยสิเรื่องนี้ที่คนรอคอยเขาแบบทำไมเขาต้องเปิดมาดูซิเออ
ก็ที่แน่ๆผมว่าทุกคนมันเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยจากว่า นักแสดงก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบลายเดิมเนาะแบบเป็นคนเดิมๆแล้วทุกคนก็คือเขาเรียกว่าไงสนิทกันมากขึ้นตลอดเวลาแบบแก๊งเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละอยากให้ดูความสัมพันธ์ที่มันสนุกแบบว่าทุกคนสนิทกันจริงๆแบบไม่ใช่แค่แบบผ่านกล้องหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะดีมากๆนะฮะก็อยากให้คอยติดตามนะครับผม
ช่องทางไหนคะช่องทางไหน
VTV ครับผม
เอออ่ะคุณบอกคุณเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรคะ
เอ้า
เมื่อกี้เหมือนคุณกำลัง
เออนิดนึง
แล้วโดนขาด
อ๋อผม มีอะไรติดฟันผมก็เลย ไม่ใช่
<laughs> รู้ได้ไง
ก็ ผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนรอคอย แล้วก็ตัวนักแสดงเองก็รอคอยครับ
อืม
ก็ลองจากอวตารก็กลรักรุ่นพี่
เฮ้ย
<laughs> ที่
อุ้ยเคลมแรงนะ
ที่รอนาน
เค็มแรงมากเลยนะ
รอนาน
เรื่องถึงความนานไม่ได้หมายถึงรายได้
ผมเข้าใจ feel
อ๋อ
แฟนคลับอวตารเลย
อ๋อ
ต้องรอมาก็ อยากให้ทุกคนได้ดู
อ่า
มันใกล้เข้ามาแล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ได้ดูพวกเราแสดงได้ดูนักแสดงทุกคนแสดงแล้วขอให้สนุกไปกับมันครับ
อ่า อืม
คาดหวังแค่นี้
อืม
ครับ
ครับก็
โอเค
ผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับทั้งแฟนคลับของเราแล้วก็ที่ไม่ใช่แฟนคลับหรือใครเปิดได้ผ่านมาเจอนะครับก็อยากให้ไปดูเพราะว่าในเรื่องเนี่ยคนที่แบบไม่เคยดูก็เข้าใจได้เหมือนกัน
เออ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะนะครับที่ VTV ครับ
กล้องวิดีโอเออหญิงไปเลยเอ้ยได้หญิงทำให้มัน match กันดี
ซ้อมก่อน
แล้วดูเป็นอย่างนี้เหมือนสาลาย
ตื่นเช้าเนาะ
เธอมันสาลายเลย ภาพเคลื่อนไหวจ้า